เรามาจัดเตรียมส่งมอบมีดคุคุริหรือว่ากุรข่านะคะ สำหรับสองเล่มนี้เป็นสองเล่มที่ลูกค้าได้สั่งไว้นะคะ ก็ลูกค้าเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองเล่มนี้เลยนะคะ ก็เป็นขนาดไซส์ สิบหก นิ้วและก็ สิบสี่ นิ้ว เอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้วรอบนี้ สำหรับสเปคสองเล่มนี้ยังมีว่างอีกสองเล่มนะคะ เพราะว่าจะเป็นสเปคใกล้เคียงกันเลยก็คือ หมายเลขสองหมายเลขสองนี้ก็จะเป็นความยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้ว นี่ค่ะ มี มีเรียกว่าสเปคที่เหมือนกันแต่แตกต่างกันตรงที่การเล่นกิมมิคในเรื่องของเฉดสี อันนี้เป็นหนังนะคะ ถ้าเป็นของทางเนปาลเขาจะเป็นหนังควายนะคะ ควายน้ำเขาจะบอกเป็นควายน้ำนะคะ สำหรับเล่มหมายเลขสองนี้นะคะ นี่ หมายเลขสอง ของหมายเลขสองความยาวใบมีดนะคะเขายาวมาถึงตรงด้ามจับเลยค่ะ นี่ค่ะ สิบหก นิ้วเหมือนกัน แล้วก็มีตอกหมุดด้วย น้ำหนักเขาก็เกือบกิโลเลยนะคะ หมายเลขสองก็เก้าร้อยกว่าเลยนะคะ นี่หมายเลข หมายเลขสองโอเค แล้วก็มีมีดลูกมีดมาด้วย นี่เลย หมายเลขสองก็จะมีความคล้ายกับหมายเลขสาม แล้วก็ เล่มนี้หมายเลขห้านะคะ ก็จะมีความคล้ายกันกับหมายเลขสี่ นะคะ นี่เลย หมายเลขสี่ที่ยังว่างอยู่นะคะ นี่ค่ะ หมายเลขสี่ เป็นปลอกหนังเหมือนกันนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าท่านที่ได้สั่ง จริงๆท่านก็ได้สั่งรอบก่อน ก็ได้สั่ง Service Number One เราไปแล้วด้วยนะคะ รอบนี้ก็ สั่งเพิ่มมานะคะ ก็ประทับใจมากเลยว่ารีวิวมาว่าเออใช้งานได้แบบคมมากเลย ใช้งานนำไปใช้งานจริงเลย โดยเฉพาะ Service Number One นะคะ แบบ แข็งแรงแบบทนทานแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมส่งมอบไป แล้วก็อาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบไปให้ด้วยนะคะ ก็ทุกๆเล่มที่สั่งกับทางเราเราจะมีการห่อด้วยผ้าห่อของมงคลนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานต่อรองของมงคล รองตำราเอาไปไว้ห่อตำราหรือว่าวางเป็นผ้าปูโต๊ะก็สวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นงานที่เรามีจำหน่ายในเพจด้วยนะคะ ตกผืนหนึ่งก็สองร้อยยี่สิบบาทเลย แต่ว่า ไม่มีปัญหาสำหรับลูกค้ากุรข่านี่เราตั้งใจมอบให้ เพราะอยากที่จะ เอ่อใส่ห่อมอบให้แบบสวยงามเพื่อที่จะนำไปส่งต่อหรือว่านำไปเก็บ สะสมนำไปใช้ต่อได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยเดี๋ยว เราก็จะเตรียมแพ็คนะคะ ส่งมอบไป ให้กับลูกค้าท่านนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจะได้ไม่ยาวมากเกินไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อ้อยังมีจะยาวหรือไม่ ยังมีอีกสองเล่มนี้ สองเล่มนี้ก็เป็นแบบฉบับพกพานะคะ ก็จะเป็นเอ่อหนังควายเผือกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นด้ามจับเขาจามรีนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่สิบนิ้ว เปิดให้ดูเลย ไหนๆก็ไหนๆละ ตัวใบมีดก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า นิ้ว นี่เลย ก็เป็นงานสะสม สามารถใช้งานได้จริงไหมก็ใช้งานได้จริงนะคะ มีความคม นี่ ไปหั่นของเขาซะแล้ว โอเค งั้นก็ประมาณนี้นะคะ ท่านที่สนใจอย่างไรก็ยังมีเล่มเล็กที่ยังมีเป็นเจ้าของได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ สองเล่มเล็กนี้ โอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คอยติดตามรับชมสินค้าใหม่ๆที่เราจะพยายามคัดสรรนำมานะคะ ให้กับทุกๆท่านได้เลือกชมเลือกดูนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจนะคะ ฝากเข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ